สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้เป็นยี่ห้อ มารูยาม่า เอ็ม บี ซี สี่ หนึ่ง หนึ่ง ยู นะ ตัวนี้ทำไมเราต้องมาถ่ายตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้ผมได้มาจากมารูยาม่าตั้งแต่แรกเลยนะ เนี่ยสายสะสมเนี่ย ถ้ารู้ข้อมูลแล้วต้องอยากได้นะครับ อ่ะ ตัวนี้มีความพิเศษยังไงนะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อมารูยาม่าแต่ว่าอะไหล่ชิ้นส่วนเขาเป็นมามากีต้านะ มากีต้าตรงไหนบ้าง อ่ะ มาดูที่จานไฟ ตรงกลางเนี่ยที่จานไฟเนี่ยจะมียี่ห้อมากีต้าอยู่ นะตากล้องมองเห็นไหมเนี่ยข้างในยี่ห้อมากีต้าอยู่ เห็นไหม เนี่ยอยู่ข้างใน อ่า ต่อไปก็จะมีตรงนี้คลัชเนี่ยจะเป็นมากีต้าเลยเห็นไหมอ่า อ่าโอเค แล้วก็เนี่ยคาบูเนี่ยจะเป็นยี่ห้อมากีต้าเห็นไหมนี่ อ่า แล้วก็ไอตัวโครงเครื่องเนี่ยก็เป็นมากีต้าเหมือนกัน จะมีไอโลโก้ เอ ไอ อยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย มองเห็น เอ ไอ ไหม นะ คือเครื่องตัวนี้เนี่ยผมนะไม่ได้เอาอะไรมายำไม่ได้มาอะไรเลย มันมาจากมารูยาม่าไทยแลนด์ทั้งตัวเลยนะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกๆนะครับ ที่มารูยาม่าเนี่ยอ่าเขาเริ่มหลังจากที่เขาซื้อจากมาอ่ามากิต้าแล้วเขาเริ่มมาใส่ยี่ห้อมารูยาม่าเขาก็เริ่มอ่าเอาแม่พิมพ์ต่างๆของมากิต้ามาใช้มาลบยี่ห้อออกกลายเป็นมารูยาม่าจนกระทั่งทุกวันนี้ไม่มีโลโก้ของมามากิต้าอีกแล้วนะ ตัวนี้เป็นตัวแรกๆนะ มันคือความทรงจำนะ สายสะสมต้องไม่พลาดนะ ตัวนี้นะ แต่ที่ผมถ่ายเพราะว่าผมขายตัวนี้ให้ลูกค้าที่สนิทสนมกันไปแล้วนะ สมมติว่ามีวันหนึ่งเนี่ย แล้วมันเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆ แล้วมีโอกาสท่านได้เก็บไว้ ผมว่าตัวนี้ น่าจะเอาไว้เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ เป็นตัว limited นะครับ limited ที่ว่า อ่ามาจากโรงงานมารูยาม่าแท้ๆเลย แล้วเราก็ไม่ได้ผสม ชิ้นส่วนเองใด ๆ ทั้งสิ้น แล้วก็มันเป็นตัวแรกๆที่มารูยาม่าเนี่ยเริ่มนะครับผลิตนะครับ เราได้มาตัวหนึ่งนะ ก็ นะครับท่านใดมีคำถามก็ลองทักมาถามเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ ขอบคุณที่รับชมครับ